ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนจตุจักรนะครับเนี่ยมองเห็นเนี่ยสวนจตุจักรก็เป็น สวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครนะฮะ ก็ ตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสวนจตุจักรที่มองเห็นไกลๆนั่นคือตึกกระทรวงพลังงานนะครับ กับตึกกปตท สวนจตุจักรก็เป็นสถานีพักผ่อนหย่อนใจ แหล่งสำคัญแล้วก็ ของคนกทมหรือคนที่มาทำงานในส่วนมากก็จะเป็นแต่ก่อนก็จะเป็นพี่น้องชาวอีสานนะครับ ผมก็เคยมานั่งนะเนี่ย มานั่งมาดูคอนเสิร์ตสมัยก่อนมีเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น สวนจตุจักรนะครับ มองลงไปข้างล่างก็จะเป็น เนี่ยครับรถเมล์นะครับ ถนนก็ค่อนข้างสะอาดนะครับก็อยากให้สะอาดมากกว่านี้นะ รถเมล์สายสีส้มนะครับมากับก้าวไกล ตอนนี้จะเป็นรถไฟฟ้าหรือเปล่าในรถพลังงานไฟฟ้านะครับสีน้ำเงิน รถครีมแดงก็ยังอยู่นะฮะ โอ้คันนี้น่าจะ ผมคิดว่า <coughs> น่าจะสักเกือบสามสิบปีแล้วนะเนี่ยรถครีมแดงเนี่ย แปดบาทตลอดสายนะครับ เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างนะครับ ที่นี่หมอชิด อ่าตอนนี้รถไฟฟ้าของเราวิ่งไปถึง คูคตนะครับ เมื่อก่อนจะหยุดแค่หัวลำโพงตอนนี้วิ่งไปถึงคูคตแล้วนะฮะ รถไฟฟ้าสายแรกของกรุงของประเทศไทย นะครับ ในทางลงนะครับ ผมก็เห็นพี่น้องทางฝั่งลาวรู้สึก มาเที่ยวมาดูกันเยอะนะครับก็ดีครับมาเที่ยวเปิดหูเปิดตา จะได้รู้ว่า ประเทศประชาธิปไตยเป็นยังไงพัฒนาไปถึงแค่ไหนนะฮะบางคนอาจจะเข้าใจผิดประเทศไทยหรือคนไทยอยู่นะครับ คนไทยมีความรู้สึกดีๆกับคนลาวมากนะครับ เพราะว่ายังไงก็คิดว่าเป็น มันใกล้เคียงกันนะทั้งภาษาทั้งผมเองก็ เป็นคนอีสานเนาะเว้าลาวได้อยู่นะครับฟังลาวออก นะครับ มีความคิดอยากไปอยู่ อยากไปเที่ยวไปเล่นประเทศลาวอยู่แต่ช่วงนี้มันเพราะว่าตึงเครียดหลายนะครับว่าท่านอยากไปเนาะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าให้มัน สถานการณ์มันผ่อนคลายคลี่คลายกว่านี้ก่อนนะจะไปเที่ยวอยู่ หมู่ผมก็ได้เมียคนลาวนะครับอ่า โอ้ตุ๊กตาสวยๆ ตัวเท่าไหร่เนี่ย ออกทางไหนวะเนี่ยหาทางออกบ่พอแล้วพี่น้อง อ๋อร้านแว่นตาเหรอเนี่ย หยิบเป้า ตัวละร้อยนะฮะ เสื้อตัวละร้อย เดี๋ยวมาซื้อไปใส่วิ่งหน่อยนะเนี่ย อ่ะมันจะมีบัตรแบบนี้นะฮะ บัตรแบบนี้ อาจเป็นทางออกนะ เออลืมไปก็จะซื้ออะไรวะเนี่ย เสียบเข้าไปนะครับ มันก็จะเปิดนะครับปั๊บอุ้ยเอ้ยรีบออกนะฮะ เอ่อเครื่องแบบนี้ผมก็ไม่ ผมไม่เคยใช้นะผมจะไปซื้อตั๋ว ซื้อ ตรงเคาน์เตอร์เลยนะฮะไม่ค่อยได้ใช้ของแบบนี้ อ๋อมีทางเดี๋ยวเดินไปดูทางโน้นก่อนนะ ตอนนี้ว่าที่จะพาเที่ยวบน สถานีรถไฟฟ้าหมอชิดนะครับ อ๋อมีเคอรี่มาอยู่แล้วตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นร้านค้าบนสถานีแล้วครับเยอะมากเลย นะครับ อันนี้ก็ทำอะไรอันนี้อ๋อต่อเล็บนะสำหรับสาวๆที่อยากจะสวยนะครับ เพราะผู้หญิงต้องสวยก่อนมีร้านขายยาด้วย ร้านขายยามีขนม อ่าเดี๋ยวผมจะพาเดินบนสกายวอล์กนะครับ ผมก็ไม่เคยเดินเหมือนกันเพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย มันจะไปออกตรงไหนจะไปตรงป้ายรถเมล์ได้หรือเปล่าเนี่ยสกายวอล์ก โอ้ โอ้เป็นที่ลานจอดรถตรงนั้นเป็นคอนโด ใช่นี่ครับ ดูมันจะมองลงไปข้างล่างก็จะเห็นอะไรดีๆฮะ ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดหน่อยนะฮะไม่ใช่กินตรงไหนทิ้งตรงนั้น ขวดแก้วขวดพลาสติก ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับอย่าไปใส่กระถางต้นไม้นะอย่าไปใส่โคนต้นไม้นะครับ จริง เอ่อที่ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าถ้าทำเดินไปที่ ธนาคารทหารไทยนะครับแต่ก่อนชื่อธนาคารทหารไทยตอนนี้เปลี่ยนเป็น ที ที บี หรือว่าทหารไทยธนชาตินะครับ ผมก็เป็นลูกค้าเขาอยู่เป็นเป็นลูกหนี้ด้วยเนี่ย อ๋อมันเดินไปทางโน้นได้นะฮะ โอ้ไปไกลเลยนะ ก็ ใครอยากมาอยู่กรุงเทพก็ ต้องเป็นคนกระฉับกระเฉงนะเป็นคนค่อนข้างจะ เขาเรียกอะไรอะ active นะฮะ อ๋อมันจะไปลงนะครับมีมีที่ลงนะครับ มีที่ลงตรงป้ายรถเมล์ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้มีข่าวว่า ประเทศไทยงดรับแรงงาน จาก ประเทศ กัมพูชาและ ลาวนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ เป็นที่เก่า <coughs> พูดถึงกันมากในประเทศใน ในหมู่ยูทูบเบอร์พี่น้องชาวลาวนะครับ อันนี้ผมก็ยัง ผมว่าความเห็นก็ยังแตกเป็นสองฝ่ายอยู่ แต่ถ้าที่ผมอ่านมานี่ถ้าเขาบอกว่า ถ้า นายจ้างที่อยากจะจ้างแรงงาน ลาวกัมพูชาต้องไปต้องไปยื่นใบดีมานหรือใบคำขอแสดงความต้องการจะจ้างแรงงาน ภายในวันที่หนึ่งมิถุนาเนี่ยคำว่าภายในถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ คือหลังจากนี้ทำไม่ได้นะครับ น่าจะหลังจากนี้ทำไม่ได้ก็คือหลังจากวันที่หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย ประเทศไทยจะไม่มีการจ้างแรงงาน ชาวลาวและชาวกัมพูชาอีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีเขายังพูดถึงแรงงานชาว ชาวกัมชาวเมียนมานะครับ ว่าสามารถเข้ามาได้ปกตินะ มันไม่มีเงื่อนไขเหมือนกัน มันไม่มีเงื่อนไขที่จะต้องให้แรงงาน หรือว่านายจ้างไปทำแบบไปไปยื่นเรื่องที่สจกสจจเหมือนแรงงานชาวลาวชาว ชาว กัมพูชาเพราะว่าจะผิดก็ได้ผมจะไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับ แต่ได้ยินมาว่าถ้าใช้คำว่าภายในวันที่หนึ่งมิถุนาเนี่ยให้ไปยื่นเรื่อง ถ้าอยากได้แรงงาน ชาว สองสัญชาตินี้ให้ไปยื่นเรื่องภายในหนึ่ง มิถุนาคือหลังจากนี้ก็ยื่นไม่ได้ คือยื่นไม่ได้ก็จ้างไม่ได้นะครับเนี่ยอันนี้ความเห็นผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำงานต่อ ขอบคุณที่ท่านที่เข้ามาติดตามช่องของผมเพิ่มเติมนะครับวันละสองสามคนผมก็รู้สึกดีใจแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ